ส่งซาแซแนวรวบจำนวนคนห้าคนเนาะสร้างมาได้สองปีแล้วใส่บุซาเลี้ยงเล้านี่จึงยู่โดนเดื่ยวเนี่เฮ็ดยังวันนี้มันจันอยู่เฮ็ดกินฮะเมนูวันนี้กับมีเตแตาบางหุ่งอาหารบ้านๆนี่มิลโต้มาร์บารนี่ยิงปลาดุกแกงนกไม้เพิ่มแกงนไม้มาเนื่อง เซ็ยังนี่เซ็ปนอกเก็กเสะเสอย่างนี้นี่เสะป่าโน่นคื้อะคนติดตามไปเนี่ยเด้อต้นนั้นต้นซากกันเลยนะเออคือนะจเยอะออนี่ครับอันนี้เกิดนะนะเป็นอะไรควรซึก ตอนงัดเส็ดตกต้อเดิมคืเดนี่นี่เพชนี่นี่เพ็ดนี่เนาะเพ็ดเ็รขาวเอ๊ะสีบเต็บอีะอันนี้เสียบบเนาะอันนี้เว้นเสียร่างเด้อไปเลยเสียทิ้ากนี่เ็รร้อยมาก มื่อก็สทีเสียวอยู่บ่อ,อยู่สายลุยเนาะนนสายยาพื้น,ม,าาม,นมันก็นเห็นคลิปเลีเนาะฝากติตตามก็เนอ้อเอ,อกิน,นกิน <laughs> ามนี่นี่าัรู จากกับน้มันซาร์น้วนะตมือก็จากศดิ์เทลาค่านี้มันตายมากเลยนี่ยแซ่บบ่ก็คือว่าชีดึกทีมเนาะ มันจะเกิดนะน้าเจียบป๊อปเยื่องไ้ทานกับบึงโอ้นี่เกิดนะน้เดี๋ยวมองหน้าเนาะเดี๋ยวมุงหน้าเจม่หน้า ฝากิดตามในเด้อส่งใหม่ตื่นประเด็จอีกแล้วเนาะเอาเอากินลงมือกินแล้วเปล่านะสำนีกกันด้วยน้องเด้อนักแพทย์ทุกคนกอบใจหลายๆฝากิดตามส่งใหม่ติดตามภาคเซอกดไลค์กดไลค์ซับสไครป์ฮู้จี้ไคฮู้วูบูพี่ห้ามันก็มันต้องยัมันสุดังอย่งเนา้เด้อมันจะเกิดนะนะ